Agent Next Gen 2025 Data Line และ AI นายหน้าอสังหายุคใหม่ต้องใช้ AI และ Data เป็นครับ โดยอาจารย์นิวครับ มีคนกล่าวไว้ว่า Data และ AI ไม่ได้มาแทนนายหน้าครับ แต่คนที่ไม่ได้ใช้ต่างหากจะถูกแทนที่คำกล่าวนี้เป็นสิ่งที่จริงเสมอครับ เพราะอย่างไรก็ตามต่อให้ AI เก่งขนาดไหน AI ก็ไม่สามารถแทนที่มนุษย์ได้ 100%ครับ วันนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะพาทุกคนมาชวนคุยเนาะเราคุยกัน 3 เรื่อง เรื่องแรก Data X Line ก็คือ Data กับ Line ก่อนนะ และเรื่องที่ 2 จะเอา AI เอามาเล่าให้ฟังครับ ในส่วนของ Data กับ Line เนี่ย สิ่งที่เราควรจะต้องเตรียมตัวในปี 2025 นั้นคืออะไรนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องรู้ว่าการเข้าถึง lead ของลูกค้าเนี่ยมีอยู่ 2 แบบครับ แบบแรกก็คือการเข้าถึงแบบออร์แกนิก คือการเข้าถึงแบบไม่เสียเงิน ได้แต่การโพสต์คลิปสั้น การทำอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ยิง ad อันนี้เขาเรียกการเข้าถึงแบบออร์แกนิก อันที่ 2 ก็คือการหา lead แบบยิง ad นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราใช้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น Facebook Line TikTok อันนี้ก็เป็นตระกูลการเข้าถึงแบบยิง ad ครับ ซึ่งแน่นอนว่าการเข้าถึงทั้ง 2 แบบเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเก็บ Data ครับ ซึ่งการเข้าถึงแบบไม่เสียเงินน่ะ เราดูจริงๆแล้วอ่ะ ลูกค้าไม่ได้เล่นแค่ Facebook เล่น YouTube เล่น TikTok นะครับ เล่น Line นะครับ รวมๆกันก็ 40 ล้านกว่า user เลย แต่สิ่งที่เราควรจะต้องรู้คือ เราไม่ได้ขายทรัพย์กับคนทุกคนบนโลกใบนี้ แต่เราควรจะขายทรัพย์ให้กับลูกค้าหรือ lead ที่มีโอกาสที่จะซื้อบ้าน ซื้อที่ดิน หรือซื้อคอนโด หรือซื้ออสังหาของเราเท่านั้นนะ ดังนั้นสิ่งที่อยากจะบอกก็คือ ถ้าคุณอยากจะเพิ่มการเข้าถึงแบบออร์แกนิก สิ่งที่คุณควรจะทำก็คือ 1 คลิปสั้น คลิปสั้นเนี่ย ถ้าแนะนำที่ดีที่สุดก็คือ 60 วินาที เพราะว่า 60 วินาทีเนี่ย คุณสามารถโพสต์ที่ TikTok โพสต์ที่ Reel โพสต์ที่ Short โพสต์ที่ Boom ได้ภายในคลิปเดียว ประหยัดเวลา คลิปยาวเนี่ยก็ขั้นต่ำผมแนะนำคือ 10 นาทีเนาะ ก็โพสต์ในไม่ว่าจะเป็นตัว YouTube หรือว่า Facebook ได้ ป้ายโครงการก็ควรจะใส่ Line OA ID ควรจะใส่QR code ได้ SEO ก็คือการทำให้มันติดการเข้าถึงการค้นหายกตัวอย่างเช่น ถ้าคนค้นหาคลิปซื้อบ้านที่ชลบุรี ถ้ากดใน TikTok คลิปเราขึ้นมาต้นๆ ก็เรียกว่าการติด SEO บนวิดีโอ TikTok หรือถ้าไปกดค้นหาในเว็บไซต์เขาเรียกว่าการทำ SEO เว็บไซต์ก็คือเว็บจะขึ้นหน้าต้นๆตลอด กลุ่มพวกนี้คือกลุ่มที่เป็นการเข้าถึงแบบไม่เสียเงิน ดังนั้นในปี 2025 ผมอยากจะให้นายหน้านะครับทุกท่านนะครับเริ่มใช้วิธีนี้มากขึ้น เพราะว่าการที่คุณใช้วิธีนี้มากขึ้นจะทำให้เราประหยัดค่า ad ลงครับ เพราะการที่เราจะได้ลูกค้าที่มาสนใจคลิปเรา เราต้องใส่ใจในการทำคลิปแน่นอน คลิปที่ดีถ้าเราไปยิง ad มันก็ต้องดีขึ้นนะครับ ดังนั้นมันเป็นคล้ายๆเป็นสารตั้งต้นที่เอาไปใช้ต่อยอด จะไม่ยิง ad ก็ได้เอาออร์แกนิกก็ได้นะครับ ต่อไปมาดูเรื่องของการยิง ad บ้าง ยิง ad เนี่ยก็ผมจะพูดเร็วๆแล้วกันเนาะในปี 2025 นะครับ Facebook เนี่ยเขาจะยิงกันนิยมอยู่ประมาณ 3 แคมเปญ แคมเปญแรกคือแคมเปญข้อความ คือยิงแคมเปญที่ทักแชทใน inbox ที่เราชอบยิง แคมเปญที่ 2 คือแคมเปญกรอกแบบฟอร์ม หรือว่าแคมเปญ lead generation คนที่ชอบใช้ก็จะเป็นบริษัทใหญ่ๆเนาะ กดเข้าไปแล้วปุ๊บมันจะเหมือนเป็นแบบฟอร์มให้กรอก และอันที่ 3 ก็คือยิงเข้าไปเว็บไซต์ ก็คือไปเว็บไซต์ของโครงการนั้นๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นยอดฮิตเลยของ Facebook ต่อไปยิง ad บน TikTok อันนี้ถ้าแคมเปญที่แนะนำคือแคมเปญ conversion นะครับ conversion เว็บไซต์นำไปสู่การเพิ่มเพื่อนใน Line ครับ อันนี้ผมใช้อยู่ ยิง ad บน Line Ads ก็แนะนำเป็นแคมเปญการเพิ่มเพื่อน จะคิดเงินตามการเพิ่มเพื่อน Line ครับ ยิง ad บน Google เขาจะแนะนำยิงอยู่ 2 อย่าง คือแบบแรกเขาเรียกว่า Google Display ก็คือเอารูปเนี่ยขึ้นไปตามหน้าเว็บต่างๆ กับแบบที่ 2 แบบยอดฮิตเลยเขาเรียกว่า Google Search นะครับ ก็คือการทำ keyword ค้นหาเนาะ อันนี้คือเป็นประเภทของการยิง ad นะครับ ซึ่งเป้าหมายของการยิง ad แล้วจริงๆอ่ะ มันจะไม่มีประโยชน์อะไรเลย ถ้าเราไม่สามารถปิดการขายได้ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นการที่เราปิดการขายได้ ผมแนะนำอย่างนี้ ก็คือถ้าเป็น Facebook เนี่ยเราก็ปิดใน Inbox Messenger ไปเลย ส่วนถ้านอก Facebook ไม่ว่าจะเป็น TikTok นะครับ เว็บไซต์ Voom YouTube นะครับ หรือว่าป้ายโครงการ ผมแนะนำว่าการปิดการขายผ่านแชทใน Line จะใส่เบอร์โทรก็ไม่ผิดอะไรนะ แต่ถ้าลูกค้าอยากแชทควรใช้ใน Line OA ครับ ในกรณีที่มีการปิดการขายนอกแพลตฟอร์ม Facebook นะครับ เราก็ต้องมีการเก็บข้อมูลลูกค้านะครับ ในที่นี้ผมจะ recommend นะครับ ก็คือเราจะเก็บ Data ลูกค้าใน Line ครับ Line ในที่นี้ไม่ใช่ Line ธรรมดานะครับ แต่จะชื่อว่า Line OA ซึ่งการเก็บ Data หรือ Data ข้อมูลของลูกค้าเนี่ยจะเก็บสำหรับผมนะจะเก็บอยู่ 2 เรื่องครับ เรื่องแรกก็คือเป็นรายชื่อของลูกค้าครับ เรื่องที่ 2 ก็คือเป็นรายละเอียดของ listing หรือ sub นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกเลย รายชื่อของลูกค้าครับ ซึ่งถ้าเรารู้อยู่นะว่าจริงๆแล้วอ่ะเวลาเราตอบแชท ถ้าเราตอบแชทในไลน์ส่วนตัวถูกไหมสมมติว่าเราเอาไลน์ส่วนตัวในการคุยกับลูกค้า สิ่งที่ทำไม่ได้ก็คือเราไม่สามารถใส่รายละเอียดลูกค้าได้มากนัก ยกตัวอย่างเช่น เราอยากจะเปลี่ยนรายละเอียด เราอยากจะ จดพวกเงินเดือนฐานลูกค้าที่ได้ หรือว่าเป็นที่อยู่คร่าวๆของลูกค้าที่ได้หรือลูกค้าต้องการดูทรัพย์ไหนต่างๆเนี่ยการส่งข้อมูลใน LINE ส่วนตัวลำบากถูกต้องไหมครับ แต่ใน LINE OA ไม่ใช่ ใน LINE OA เนี่ยเราสามารถนะครับ ใส่รายละเอียดข้อมูลลูกค้าเปลี่ยนเป็นเบอร์โทรได้นะครับ สามารถใส่อาชีพเงินเดือนคร่าวๆได้ลงไปในข้อมูล ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นการที่ทำให้เราช่วยคล้ายๆเขาเรียกว่าป้องกันการตกหล่นเนาะในกรณีที่ เราทำคลิปและประเด็นคือคนก็ติดต่อมาเยอะมากๆเลย แต่ว่าเราไม่มีการโน้ตข้อมูลลูกค้าเนี่ยก็มีโอกาสหล่นได้ดังนั้น Line OA เนี่ยสามารถเก็บข้อมูลลูกค้าได้ครับ ซึ่งข้อมูลลูกค้าเนี่ยสิ่งที่ผมแนะนำเนาะสิ่งที่ควรเก็บก็คือ เก็บชื่อเบอร์โทรและอีเมลครับ ซึ่งเบอร์โทรเนี่ยแนะนำว่าเราก็ไปเปลี่ยนชื่อของ LINE ของลูกค้าได้เลยนะครับ เป็นกดดินสอตรงนี้เนาะเพื่อที่จะเราจะได้เอาไว้ติดต่อได้โดยง่าย อันนี้เราจะไม่เปลี่ยนสำหรับทุกคนนะ แต่จะเปลี่ยนสำหรับลูกค้าที่มีโอกาสที่จะแบบ เป็นลูกค้าของเราจริงๆเนาะ ส่วนเงินเดือนต่างๆ หรืออะไรต่างๆ ตัวนี้เราก็ยังสามารถกรอกใส่ลงไปได้ อันนี้จะอยู่ในหน้าแชทของ Line OA นะ ประโยชน์ของมันคืออะไร ประโยชน์ของมันนอกจากที่เราจะมีเบอร์โทรใช่ไหม เรามีอีเมลใช่ไหมครับ เบอร์โทรและอีเมลอ่ะเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเราสามารถเก็บได้ เก็บในที่นี้คือเก็บไปสร้างกลุ่มเป้าหมายได้ครับ ซึ่งกลุ่มเป้าหมายเนี่ยก็คือเราเอาไปยิง ad นั่นเอง หรือถ้าเราอยากจะไปขยายผลหรือว่าอยากจะหาคนที่ใกล้เคียงกัน คนที่มีกำลังทรัพย์ที่จะซื้อบ้านหลังนี้ เราก็ไปรวบรวมเบอร์โทรของลูกค้าหรือคนที่มีแนวโน้ม ครับ เอามาเก็บในไฟล์เนาะ ซึ่งไฟล์นี้ที่นี้เขาเรียกว่าไฟล์ Excel ซึ่ง Excel ตัวนี้เราจะเซฟนามสกุลเป็น CSV อันนี้เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะอาจจะมาเล่าให้ฟังใน Morning Call นะครับ แต่เอาค่อยเข้าก็คือเราต้องเก็บเบอร์โทรและอีเมล ไม่ได้เก็บแค่เอาไว้ติดต่อง่ายนะ แต่เราเก็บเอาไว้เตรียมข้อมูลที่จะเตรียมทำการโปรโมทหรือยิง ad ครับ ต่อไปเรามาอีกเรื่องหนึ่งก่อนว่าการที่เราเก็บข้อมูลลูกค้าเนี่ยอยู่ใน Line OA เนี่ยมีประโยชน์อะไร เราสามารถแบ่ง chat tag ได้ Chat tag ก็คือเป็นปุ่มสีเทาตัวนี้นะครับ chat tag มันคืออะไร มันคือการแบ่งกลุ่มลูกค้าครับ ซึ่งกลุ่มลูกค้าเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถตามหาเขาง่ายนะครับ เราสามารถแบ่งกลุ่มได้ง่ายขึ้น เราสามารถ broadcast ได้แยกกลุ่ม เราสามารถให้คนนี้เห็นอันนี้ แท็กนี้ไม่เห็นคนนี้ได้นะครับ ในทางกลับกัน ถ้าเราไม่ใช้ในส่วนของตัว chat tag เลย เวลาเรา broadcast เราก็จะ broadcast คนทั้งหมด โอกาสก็คือเขาก็จะบล็อกเรา นั้นสิ่งที่อยากจะบอกทุกคนก็คือทุกคนควรจะนะครับติด chat tag สำหรับแบบลูกค้าที่เข้ามาคุยนะ ไม่ว่าเขาจะเป็นสถานะไหนก็ต้องติด เขาแค่สนใจก็ต้องติด เขามาดูบ้านแล้วก็ต้องติด หรือเขา ส่งเอกสารให้เราประเมินแล้วก็ต้องติดนะ การที่เราติด chat tag อ่ะอย่างที่ผมเล่าข้อดีไปหน่อยตอนต้นเนาะซึ่ง chat tag อ่ะเป้าหมายหลักๆของเราอ่ะ เราจะเอามาทำเป็นกลุ่มเป้าหมายครับ อันนี้เอาไปใช้งานได้นะ คืออาจจะ แคปหน้านี้ไปก็ได้ ซึ่ง chat tag เนี่ยมันไม่มีถูก มันไม่มีผิด แต่ว่าเราจะแบ่งตาม step งานหรือ workflow ที่เราได้ใช้ในการดูแลลูกค้า ตั้งแต่การแชทเปิดนัด นัดเปิดบ้านเนาะ แล้วก็ในการถึงขั้นตอนการโอนกรรมสิทธิ์เลยนะครับ เราก็สามารถแบ่งได้ ซึ่ง step การแบ่งเนี่ยมันจะเรียกว่า เขาเรียกว่า customer journey ครับcustomer journey ของลูกค้าก็คือ เราจะมองว่าคนทุกคนน่ะไม่ใช่ลูกค้าของเรา แต่ว่าจะมีลูกค้าบางคนเท่านั้นที่เป็นลูกค้าเรา ยกตัวอย่างเช่น ถ้าดูรูปนี้เนาะ คนที่สนใจเขาเรียกว่า lead จำ lead ได้ไหม lead ที่ผมเล่าให้ฟังในตอนแรกอะ lead มีหลายแบบ lead organic หรือก lead แบบเสียเงินก็คือยิง ad ใช่ไหม เขาเห็นโฆษณาเราครั้งแรก เห็นโฆษณาครั้งที่ 2 สอบถามนัดดูบ้านนะครับ ยื่นกู้ ประเมินเข้ารอแบงก์โอนกรรมสิทธิ์ต่างๆ อันนี้ก็คือเป็น customer journey ซึ่ง customer journey เนี่ยมันก็คือเราจะต้องเอาไปประยุกต์ในการใช้ติด chat tag ก็คือเราจะต้องรู้ว่าอย่างเช่น คุณศักดาเนี่ยตอนนี้อยู่ในสถานะอะไร ยกตัวอย่างเช่น อยู่ในสถานะส่งเอกสารแล้วรอธนาคารอนุมัติเราก็ติดแบบนี้ คุณศักดามาดูบ้านแล้วก็ติดมาดูบ้านแล้ว ในกรณีถ้าเราทำงานกันเป็นทีม เรามีเซลล์มี agent หลายท่าน เราก็สามารถติด chat tag ที่แยกพวกนี้ได้ การติด chat tag ที่ดีไม่ใช่แค่ให้มันง่ายนะ แต่จุดประสงค์ของเราคือเราสามารถเอาไป broadcast และยิง ad ได้ อันนี้คือจุดประสงค์หลักเลยนะครับ โอเค อย่างที่ผมเล่าให้ฟังเนาะว่า การที่ตลาดอสังหา คนจะซื้อบ้านสักหลังหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้แค่เห็นปุ๊บแล้วจ่ายเงินเลย มันไม่ใช่ มันจะต้องมีการรู้จักสนใจตัดสินใจและซื้อมาเลยทำให้มีเขาเรียกว่า journey หรือว่า period ในการตัดสินใจเนาะดังนั้นเราต้องลองซอย journey ในแบบของคุณเองครับว่าจะมีอะไรบ้าง ซึ่ง journey พวกนั้นน่ะก็คือปริมาณการ chat tag ที่เราจะใช้สำหรับ Line OA ในแต่ละคนนะครับ ซึ่งเราอาจจะไม่เหมือนกัน agent แต่ละคนไม่เหมือนกันก็ได้นะ เราสามารถใช้ได้ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ในเรื่องของ Data กับลูกค้าเนาะ มาดูในส่วนของ Data Line ในส่วนของรายละเอียดทรัพย์กันบ้าง และหลายท่านนะครับก็จะเก็บรายละเอียดทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นโพสต์ลง Facebook เนาะหรือว่าไปที่เว็บฝากขายต่างๆนะครับ ซึ่งสำหรับผมมันเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ถ้าใน ความแนะนำของผมเนาะผมจะอยากให้ทุกคนนะครับรู้จักการเก็บ listing หรือทำ listing ในตัว Line OA Profile ครับ ซึ่ง Line OA Profile เราสามารถทำ listing ได้ง่ายๆเลย ยกตัวอย่างเช่นของผมนะ ผมรับฝากขายบ้าน รับฝากขายบ้านที่ศรีราชาใช่ไหมครับ ผมก็ทำรายละเอียดอย่างนี้ บ้านเปี่ยมสุขไลโอพรามต่างๆ เห็นไหมอันนี้คือ listing ซึ่ง listing เนี่ยมันก็จะเป็นคล้ายๆว่าเป็นรายละเอียดที่ลูกค้าพอ add ไลน์เข้ามาเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นรายละเอียดทรัพย์ของเราเลยเป็นเหมือนแคตตาล็อก ผมก็อยากจะให้ทุกคนทำนะ ซึ่งเดี๋ยวใน listing เนี่ยเดี๋ยวผมจะมีสอนในคลาส Line OA นะครับ ถ้าทุกคนได้สมัครนะครับ ก็น่าจะมีสอนเรื่องนี้นะ เดี๋ยวผมจะประกาศกับทางทีมไปนะครับ อันนี้อยากให้ทำเนาะคือทำ listing ได้เลยในนี้นะครับ ซึ่งนอกจาก listing ที่เราทำเป็น list แล้วเนี่ย เรายังสามารถทำเป็น listing ที่เป็น post ได้ในที่นี้เขาเรียกว่า post room ครับ ซึ่งเราสามารถเอา post room อ่ะคัดลอกลิงก์ของ post room อ่ะไปเชื่อมโยงกับ listing ของหน้านี้ คือลูกค้ากดปุ่มบ้าน Lio Prime กดปุ่มนี้นะครับ แล้วก็มันจะเด้งเป็นโพสต์นี้ก็สามารถทำได้ในส่วนของ listing ใน Data และ Line อันนี้ผมเชียร์ว่ามันสะดวกและดีมากๆเลยสำหรับนายหน้าแบบพวกเราเนาะ ดังนั้นใน 2 เรื่องอยากจะฝากก็คือ Data กับ Line ในเรื่องของการเก็บข้อมูลลูกค้า ติด chat tag เปลี่ยนชื่อ เก็บอีเมล เก็บเบอร์โทร แล้วก็ในส่วนของ listing ทำ listing sub ให้น่าสนใจนะที่อยู่ในฟาร์ม หลังจากที่เราได้คุยในเรื่องของตัว Data และ Line ไปแล้วนะครับเหลือเรื่องสุดท้ายก็คือ AI ครับ ตัวนี้อย่างที่ผมเล่าให้ฟังเลยว่า AI ไม่ได้มาแทนใคร แต่คนที่ไม่ได้ใช้ AI จะถูกแทนที่ด้วยคนที่ใช้ AI ครับ AI สำหรับอสังหาเนี่ยมันจะแบ่งออกอยู่เป็น 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกเนี่ยผมจะตั้งชื่อว่าเป็น Generative AI กลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เน้นการใช้งานที่เกี่ยวกับการสร้างครับ ซึ่งหลักๆเนี่ยเราจะใช้จะมี ChatGPT มี Gemini แล้วก็มีตัวใหม่คือ Meta AI นะครับที่ผมเอามาเนาะ แบบที่ 2 ก็คือแบบที่ใช้สำหรับเรื่องของการยิง ad ล้วนๆ เราจะเรียกว่า Advantage Plus ดังนั้นถ้านายหน้าอย่างพวกเราเนาะถ้าเรายังไม่ได้ยิง ad เราก็ใช้ Generative AI ได้ทันที แต่ถ้าเราเริ่มยิง ad แล้วเราก็ต้องรู้จักในส่วนของ Advantage Plus ครับ ตัว Generative AI ตัวกลุ่มที่เราสามารถเริ่มได้เนี่ยก็คือกลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่ม Generative AI ประเภท Text เนาะมันเอามาใช้คิดคอนเทนต์ วิเคราะห์ลูกค้า สร้างรูปภาพ ทำสคริปต์ขายหรือว่าหาความสนใจ กลุ่มนี้มันจะเน้นการสร้างอะไรขึ้นมาบางอย่างเนี่ยมันสามารถใช้ได้เลย ดังนั้นถ้าคนที่ไม่เคยใช้ AI เลย ผมแนะนำว่ากลุ่ม Gen AI นายหน้ามือใหม่สามารถใช้ได้ครับ ต่อไปมาดูอีกตัวหนึ่งก็คือ AI ของ Advantage อันเนี้ยมันจะ Advanced หน่อยสำหรับคนที่ยิง ad นะครับ ซึ่ง Advantage เนี่ยมันจะมีอยู่ 4 ตัว งบประมาณ Advantage กลุ่มเป้าหมาย Advantage การตำแหน่งจักรวาล Advantage และก็สื่อโฆษณา Advantage ครับ มีทั้งหมด 4 ตัวนี้ ซึ่งในวันนี้ผมอาจจะไม่ได้ลงลึกนะ แต่เล่าให้ฟังเฉยๆว่ามันมี 4 ตัวนี้ แต่ตัวที่ผมอยากจะลงลึกก็คือตัว Generative AI ครับ เหตุผลก็คือเราสามารถเริ่มต้นได้ทันที สามารถใช้งานได้เลยโดยที่เราไม่ต้องมีพื้นฐานครับ Gen AI สรุปย่อความก็คือมันเป็น AI ที่สร้างขึ้นมาเพื่ออะไร สร้างรูป สร้างเพลง สร้างข้อความ สร้างวิดีโอ สร้างหนัง สร้างการ์ตูน สร้างภาพ สร้าง 3D สร้างโปรแกรม สามารถสร้างได้ทุกๆอย่างเลย คอนเซปต์ก็คือมันเก่งและทำงานได้หลากหลาย แล้วก็มีเป็นหลายพันหลายหมื่นยี่ห้อมากบนโลกใบนี้ที่เขามีการสร้าง AI นะครับ ดังนั้นมันก็เลยต้องถูกการแบ่งกลุ่มครับ การแบ่งกลุ่มเนี่ยเขาเรียกว่า generative AI landscape landscape เนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นที่นิยมก็จะมีเป็นกลุ่ม text กลุ่มข้อความ กลุ่ม text หรือกลุ่มข้อความครับ กลุ่มรูปภาพ และก็กลุ่มวิดีโอครับ ในส่วนของกลุ่ม text เนี่ยก็คือมันเป็นกลุ่มที่พูดคุยด้วยข้อความเนาะ ตัวที่เก่งๆก็คือ ChatGPT นะครับ Gemini หรือว่า Meta AI ที่เพิ่งเปิดตัวมาครับ ส่วนข้อความก็จะมีเป็น Copilot Stable Diffuser ต่างๆ มันเป็นชื่อนะ ดังนั้นคุณจะใช้ในเรื่องอะไร ถ้าใช้ในเรื่องของการขีดขีดเขียนเขียนเนี่ย ก็คือเป็นเรื่องของข้อความคุณต้องใช้ตระกูล text นะครับ ซึ่งตระกูล text ค่ายใหญ่เนี่ยมันก็จะมีอยู่ 3 ตัวหลักๆ บวก 1 ตัวแรกเนี่ยเขาเรียก ChatGPT เป็นชื่อยี่ห้อครับ บริษัทที่สร้างคือ OpenAI ตัวที่ 2 คือ Gemini บริษัทที่สร้างคือ Google ครับ ตัวที่ 3 คือ Claude บริษัทที่สร้างก็คือ Anthropic ครับ อันที่ 4 เปิดตัวใหม่ๆร้อนๆกลางเดือนธันวาคมเลยนะครับ Meta AI ครับ บริษัทสร้างคือ Facebook ครับ ดังนั้นนะตัว Gen AI ค่ายใหญ่ ๆ ที่เราควรจะต้องรู้อ่ะก็คือ 4 ค่ายนี้เนาะ ตัวที่เป็นเบอร์หนึ่งจริง ๆ ของปัจจุบันก็คือ ChatGPT ครับ ตัว ChatGPT เนี่ยมันคือนักศึกษาฝึกงานที่เขาเป็นฝรั่ง ฟังไทยรู้เรื่อง พูดไทยได้ บางครั้งก็อาจจะเพี้ยนเล็กน้อย จะสั่งงานได้ ต้องรู้จักการใช้ prompt ครับ ดังนั้นการที่เราสั่งเฉยๆเขาอาจจะไม่เก่ง เพราะเขาคือนักศึกษาฝึกงานครับ ให้เรานึกภาพนะ การที่เราจ้างนักศึกษาฝึกงานมาสักคนหนึ่งเนี่ย มันไม่เก่งเลยตั้งแต่แรกถูกต้องไหมครับ แต่เขาจะเก่งก็ต่อเมื่อเราเริ่มให้ข้อมูล เริ่มให้เขาไปเรียนรู้หรือมีการสอนงานเขา AI ก็เช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรู้เรื่อง prompt เนี่ยผมจะพาทัวร์ ChatGPT ก่อนว่าหน้าตาเป็นอย่างไร ChatGPT เนี่ยสามารถใช้งานบนคอมพิวเตอร์ผ่าน www.chatgpt.com และผ่านมือถือใช้บน เบราว์เซอร์ก็ได้ หรือจะโหลดแอปพลิเคชัน iPad ก็โหลดแอปพลิเคชันก็ได้ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่วันนี้ผมจะโชว์บนเบราว์เซอร์ให้ดูนะครับ ไปที่ chatgpt.com นะครับ ก็หน้าตาจริงๆจะเป็นแบบนี้นะครับ กดบวกดินสอคือการเปิดห้องใหม่ครับนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยคือเป็นห้องที่การพูดคุย นักศึกษาฝึกงานต่อ 1 ห้องครับ ดังนั้นเราอยากให้นักศึกษาฝึกงานคนนี้เก่งทุกๆเรื่องให้เขาเก่งเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ถ้าเรามีให้เขาเขียนคำพาดหัวของบ้านหลังนี้ก็คุยแต่บ้านหลังนี้ ถ้าเขาให้เขียนคำพาดหัวของอีกบ้านหลังนึงก็ควรจะแยกห้องกัน ในทางกลับกันเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องบ้าน เรื่องแผนวางแผนไปเที่ยว ก็ควรจะมีนักศึกษาฝึกงานคนใหม่หรือเปิดห้องใหม่ครับ การสั่งงานก็ง่ายมากเพียงแค่พิมพ์ตรงนี้ ตรงนี้การพิมพ์อย่างเช่น จงหาร้านข้าว ใกล้ฉัน ดูนะ ผมเขียนแบบนี้เลยนะ นี่ก็คือเป็น prompt หรือชุดคำสั่งครับ ซึ่ง prompt อยู่ชุดคำสั่งเนี่ยเขาก็อาจจะไม่เก่งมากถ้าเราสั่งเขาไม่เป็น แต่ละผมจะพาเล่าในบทในส่วนของต่อไปนะว่าเขาจะเก่งนั้นเป็นอย่างไรครับ อยากให้ AI เก่งเราต้องรู้จักการเขียน prompt สั่งให้เขา ทำงานเป็นครับ ซึ่งก่อนที่เราจะรู้จัก prompt เนี่ยเราต้องเข้าใจการสั่งก่อนว่าสั่งได้กี่แบบนะครับ ซึ่งการสั่งงานเนี่ยเราจะเรียกว่ามันจะสามารถสั่งได้หลักๆ ก็คือสั่งได้ 3 แบบ แบบแรกก็คือพิมพ์สั่ง พิมพ์สั่งหมายความว่าป้อนข้อมูลให้เขาเป็นลักษณะการพิมพ์ครับ แบบที่ 2 คือเราสามารถอัพเป็นรูปขึ้นไปได้ ซึ่งอัพเป็นรูปเนี่ยแนะนำว่ารูปควรจะต้องมีตัวหนังสือเยอะๆ มี Data เยอะๆนะครับ เขาสามารถแกะข้อความบนรูปได้ อันที่ 3 ก็คือเราสามารถอัปโหลดไฟล์ PDF ได้ ในกรณีถ้าสมมติว่า คุณมีเบอร์ชัวร์โครงการ หรือว่าคุณมี เอกสารต่างๆ ที่เป็นเกี่ยวกับรายละเอียดอสังหาที่มันเป็นไม่ว่าจะเป็นไฟล์หรือเป็นรูปเนี่ย มันมีข้อมูลตัวหนังสือเยอะๆเนี่ย AI ประเภท Generative AI ChatGPT Gemini หรือ จะเก่งมากๆเลยนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องรู้ใช่ไหมครับ เรารู้ว่ามันสามารถพิมพ์ได้ อัปโหลดรูปได้ แล้วก็สามารถอัปโหลดไฟล์ PDF ได้ครับ ซึ่ง prompt เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 ตัวเนาะที่ผมอยากจะแนะนำให้ใช้ ตัวแรกเขาเรียกว่า structure prompt structure prompt ก็คือเป็น prompt โครงสร้าง เป็น prompt สำหรับเปิดหัว เป็น prompt สำหรับ tuning ให้ AI ของเรามันเก่งขึ้นในเรื่องนั้นๆ อย่างที่เล่าให้ฟังในตอนที่แล้วนะว่า AI คือนักศึกษาฝึกงานคนหนึ่ง ดังนั้นถ้าเราไม่จูนเขาเลย เขาจะกลายเป็นนักศึกษาฝึกงานที่ ทำงานได้จับฉ่ายมากๆ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือสั่งให้เขาทำงานตามที่เราต้องการครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราอยากให้เขาเป็น เบอร์คนเขียนคำพาดหัวขายบ้าน เราก็ต้องตั้งบทบาทให้เขาเป็นนักการตลาดอสังหาเลยนะครับ ส่วน short prompt คือเป็นคำสั่งสั้นๆ เขียนลงไปใน Chat GPT ได้เลย อย่างเช่น จงหาเพิ่ม จงทำนู่น จงทำนี่สั้นๆ ซึ่งไม่ได้เป็นโครงสร้าง ซึ่งจริงๆแล้วคำถามคือเราสามารถใช้ short prompt อย่างเดียวได้ไหมได้ แต่ถ้าสำหรับผม ผมแนะนำว่าเราใช้ structure prompt ในการจูนห้องให้มันมีความฉลาดขึ้น ให้มันมีความเก่งขึ้น และหลังจากนั้นคุณใช้ short prompt สั่งมันถึงจะเก่งขึ้นมากกว่าเดิมครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ structure prompt กัน structure prompt เนี่ยมันจะมีอยู่ 5 ส่วนครับ ส่วนแรกเรียกว่าบทบาท ส่วนที่ 2 เรียกว่าคำสั่ง ส่วนที่ 3 เราจะเรียกว่า use case ครับ ส่วนที่ 4 เนี่ยเราจะเรียกว่า insight input หรือ data training นะครับ ส่วนที่ 5 เรียกว่า output format ส่วนที่จะทำให้ AI เก่งหรือไม่เก่งนะ จะอยู่ที่ส่วนที่ 4 นะครับ แต่ทั้ง 5 ส่วนเนี่ยมันเป็นตัวองค์ประกอบที่ใช้ร่วมกันครับ มาดูส่วนของแรกเลยบทบาทง่ายมากๆ ให้ AI ทำเรื่องอะไรบทบาทเป็นเรื่องนั้น ถ้าอยากให้เขาทำอาหารบทบาทคือเขาก็ต้องเป็นเชฟหรือเป็นนักรีวิวอาหารเป็นต้นจะให้เขาเกี่ยวกับคำพาดหัวขาย คุณก็ต้องให้เขาเป็นนักการตลาดอสังหาหรือให้เขาเป็นนายหน้าก็ได้นะครับ ต่อไปในส่วนของตัว verb คำสั่งก็คือเป็นชื่อตรงตัวแล้ว จงเขียนจงหา จงทำจงวิเคราะห์ จงเปรียบเทียบ อันนี้ง่ายๆครับคำสั่ง ต่อไป use case use case มันใช้คู่กับคำสั่งครับ ยกตัวอย่างเช่น จงเขียนคือคำสั่ง use case คือคำพาดหัวขายบ้าน อันนี้คือ use case คือคำพาดหัวขายบ้านคือ use case สั่งทำอะไร จงวางแผนคือคำสั่ง use case คือแผนท่องเที่ยวยุโรป อันนี้คือเป็น use case นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางที่ต้องใช้คู่กับคำสั่งนะครับ อันต่อไปคือinsight input ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น training data เนาะ ก็เป็นสิ่งที่ข้อมูลเชิงลึก อันนี้เป็นตัวที่ผมเล่าให้ฟังว่ามันจำเป็นมากๆ AI จะเก่งหรือไม่เก่ง คุณต้องบอกเขาสิว่าซับคุณรายละเอียดแบบไหนละเอียดบอกเขาแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งถ้าคุณมีไฟล์ PDF หรือไฟล์ภาพนั้นมาเนี่ยทำให้เขาได้เรียนรู้ก็สามารถส่งได้เช่นเดียวกันครับ หรือเราสามารถสั่งให้เขาไปเรียนรู้ในทฤษฎีต่างๆ ถ้าคุณรู้จักชื่อทฤษฎีนั้นๆ คุณสามารถอ้างอิงทฤษฎีนั้นให้ AI ไปเรียนรู้ก่อนที่จะประเมินผลให้คุณได้เช่นเดียวกันครับ ต่อไปคือ output format output format ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ เพราะถ้าคุณไม่กรอก AI ตระกูล Text มันจะกรอกข้อความเป็นปื้ดเหมือนเรียงความเลยครับ จะอ่านยากมากๆ แต่ถ้าคุณกรอกให้มันชัดเจน มันจะออกมาเป็นตารางที่สวยงาม และทำให้คุณได้ง่ายขึ้นครับ ดังนั้นเราก็เลยจะมาลองทำ structure prompt สำหรับ test ให้ดู 1 อันนะครับ อันนี้เป็น structure prompt ในการเขียนคำพาดหัวขายบ้านครับ อันนี้ผมมีรายละเอียดคำพาดหัวขายบ้านได้แล้วนะ ดังนั้นผมก็จะลองเขียน structure prompt ลงไปเลย มีประกอบด้วย 5 ส่วน ผมจะไล่เขียนให้ดูนะ อย่างแรกเราเปิดห้องใหม่ เพราะมันคือนักศึกษาฝึกงานคนใหม่นะครับผมซูมนิดนึง เราก็ไล่เลยนะครับ คุณคือสร้างบทบาทก่อน นักการตลาดอสังหา จงเขียนคือ verb จำได้ไหมนะครับคำพาดหัวขายอันเนี้ยเป็น use case เนาะ ของ ทรัพย์ของทรัพย์ก็คือของรายละเอียดบ้านที่เราเตรียมขึ้นมาแล้ว ผมเตรียมขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ ผมเตรียมรายละเอียดไปแล้วนะครับ อันนี้รายละเอียดทรัพย์นะ ต่อไป output format แสดงผลเป็น ตาราง นี่ก็คือ เป็นเขาเรียกว่าเป็น prompt เปิดหัว structure prompt ในการเปิดหัวห้องนะครับ พอกดเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ ลองขยายหน้าจอนิดนึง เขาก็จะคิดไอเดีย คำพาดหัวขายทรัพย์เลย แต่อาจจะไม่โดนใจเราใช่ไหม เราก็เขียนว่า จงเขียน พอเราแบบมันไม่ได้คำตอบถูกต้องใช่ไหม จงเขียนคำ พาด หัวขายบ้านคำพาดหัวขายบ้านสั่งสรรค์สร้างสรรค์สั้นๆ แบบนี้เราจะเรียกว่าในส่วนของตัว short prompt ปุ๊บ มันก็จะเขียนคำพาดหัวขายบ้านต่อเลยนะครับ ดังนั้นนะครับ มันเห็นไหมครับว่ามันเก่งมากเลยนะครับว่าเราสามารถสั่งอะไรก็ได้ หรือเราสั่ง short prompt ต่อ คิดเพิ่ม อีก 10 อัน เป็นตาราง ผมเขียนคิดเพิ่มเป็นไม้โทไปนะครับ ดูดิว่ามันจะรู้ไหมนะครับ ผมบอกให้มันคิดเพิ่มอีก 10 อันเป็นตารางเป็นคำพาดหัว โอ้โห เยี่ยมมากๆเลย เห็นไหม การที่เราได้เขียน structure prompt ที่มันดีอ่ะ เราสามารถสั่ง short prompt ได้ดูนะครับ เขียนคำพาดหัวมาได้ดีมากๆเลย บ้านพร้อมอยู่ ซื้อวันนี้ครบส่วนลด ซึ่งเอาไปสามารถใช้งานจริงได้สำหรับงานนายหน้าอสังหาเลยครับ และนี่แหละครับ คือ Introduction ของคอร์สผม อาจารย์นิว สอนยิง ad ขายอสังหาและ Line CRM นะครับสำหรับปี 2025 นี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Data Line และ AI ผมจะเตรียมคอร์สที่พร้อม Support นักเรียนทุกท่านนะครับ ให้ทุกท่านสามารถไปนายหน้าอสังหาอย่างมืออาชีพมั่นใจ สามารถใช้เครื่องมือเหล่านี้ในการสร้างเงินสร้างรายได้ตามที่ทุกคนใฝ่ฝันครับ แล้วเจอกันในปี 2025 สวัสดีครับ